การสวมใส่เสื้อโปโลมีข้อดีหลายประการ แต่ก็อาจมีปัญหาหรือข้อจำกัดบางประการที่ควรพิจารณาเช่นกัน และนี่คือปัญหาบางประการที่อาจพบได้1ขนาดไม่พอดีตัวเสื้อโปโลที่ไม่ได้ขนาดพอดีตัวอาจทำให้รู้สึกอึดอัดหรือไม่สะดวกในการเคลื่อนไหวการเลือกขนาดที่เหมาะสมจึงเป็นสิ่งสำคัญ 2. ความร้อนเสื้อโปโลเนื้อผ้าบางชนิดอาจทำให้เวลาสวมใส่จะรู้สึกร้อนหรือเหม็นอับในสภาพอากาศร้อนเนื่องจากเนื้อผ้าที่ไม่สามารถระบายอากาศได้ดีอาจทำให้เหงื่อออกมากและรู้สึกไม่สบายตัว 3. การดูแลรักษาเสื้อโปโลบางตัวอาจต้องการการดูแลเป็นพิเศษเช่นการซักด้วยมือหรือซักแห้งหรือการหลีกเลี่ยงการใช้เครื่องอบแห้งซึ่งอาจไม่สะดวกสำหรับบางคน 4. สไตล์และลักษณะเสื้อโปโลบางตัวอาจดูไม่เหมาะสมกับโอกาสหรือกิจกรรมบางอย่างเช่นในงานที่เป็นทางการมากๆอาจไม่ดูดีเท่ากับเสื้อเชิ้ตที่เป็นทางการ 5. การหดตัวเสื้อโปโลที่ทำจากเนื้อผ้าบางชนิดอาจมีปัญหาเรื่องการหดตัวหรือการยืดตัวหลังจากการซักและการอบแห้งซึ่งอาจทำให้ขนาดของเสื้อเปลี่ยนไป 6. ปัญหาเสื้อยับย่นเสื้อโปโลเนื้อผ้าบางชนิดอาจทำให้เกิดปัญหาการยับได้ง่ายทำให้ต้องรีดบ่อยๆเพื่อให้ดูเรียบร้อย ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วยการเลือกเสื้อโปโลที่มีคุณภาพดีและเหมาะสมกับการใช้งานสามารถช่วยลดปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้และการดูแลเสื้ออย่างถูกวิธีจะช่วยให้เสื้อโปโลของคุณคงทนและดูดีอยู่เสมอหากสนใจเสื้อโปโลเรามีทีมงานที่มากประสบการณ์และมีเนื้อผ้าให้เลือกหลากหลายให้เหมาะสมกับการใช้งานของคุณโทร 0881966687 ยินดีให้บริการค่ะ